โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะก็วันนี้อยู่กันในเกม Ultimate Custom Night กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้อยู่กันใน Challenge Lady Night นะครับผม โอเคปาลุย มีตัวอะไรบ้างเช็คอีกที ไปลืน โอเค ซื้อตุ๊กตา2ตัว ระวังแมงเกิล โอเค จำได้ละปะ ลุย ลุยครับทุกคน โอเคตี 3ไม่ได้กินหรอกมาได้ยิน มาไวเกินมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เอาตาย
I could hear you.
ไม่นี่ปิดประตูไม่ทัน มันมาหลายรอบได้เว้ย ดังนั้นก่อนปิดประตูต้องกด F นะทุกคน โอเค เอาไม่ไม่เป็นไรใจเย็น ตี 1เลยเหรอ เกินไปอ่ะนะ มาซ้าย เอ๊ะ ไม่ต้องเนียนอันนี้ไม่ต้องเนียน
Today's all about me, me, me.
โอเค เฮ้ยตี 1แล้วลืม จริงๆเราไม่ควรเล่นอย่างนี้นะโอเคแมงเกิลแมงเกิล
How unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
ชื่อเยอะไหน โดนละ โอเคเอ้ยสวยอันนี้สวยอย่างนี้สวย เอ้ย โอเคเกือบ
Smile.
นั่นแหละคือสิ่งผมต้องการไว้ทุกคน
I bet you weren't expecting me, were ya?
ลืมดูท่อไม่เป็นไร เอาใหม่ใจเย็นตั้งสติ มีท่อด้วยอย่าลืม โอ้ยเมาส์เลื่อนไม่ไป ตีสาม 2 นาที 15 วิโอเค สู่ไม่ต้องลุก ได้ยินอยู่
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
เซฟไปก่อน
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
เวรกรรมเอ้ยมันเอาอะไรมาวะเนี่ย อุ๊ย ซื้อไม่ทัน มันแต่หล่นไงพวกนี้ ยากกันเนี่ย มันมีให้ดูหลายที่ไงมันก็เลยยาก โอเค45 วิต้องมาดูต้องซื้อก้อน1 นาที 5 วิ ตอน1 นาทีก็เดินไปซื้อเลย เดินไปซื้ออะไรอะเปลี่ยนไปซื้อเดินไปซื้อโอ้ย โอ้ยหวามาไวเกินไปอะคุณ ยังหนังอยู่ เอ๊ะเท่าไหร่นะ ตี 1:45 โอเค ยังเบบี้ยังไม่ลุก นั่นแหละครับทำได้ดี เนี่ยนี่แหละ ถึงบอกว่าห้องมันสามัคคีกันเก่ง จริงๆลืมด้วย เอาใหม่นะใจเย็นๆสติต้องมา แมงเกิลแมงเกิลเกือบลืม
I bet you weren't expecting me, were ya?
ลืม ท่อ
Turn your
เบาได้เบาเบาได้เบา ลืมท่อคุณ ผมลืมท่ออ่ะ แย่แย่มาก เด็กเป็ด เท่าไหร่โอเค2 นาที 15 วิ เราจะได้มีเวลาไปดูตัวอื่นหน่อย เอ้ย เกือบไป อารมณ์ของตอนนี้คือต้อง1 2 3 4 1 2 3 4อ่ะคุณ baby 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 โอ้ยโอ้ยสี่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  โดน ไม่ทัน อย่าไปกด5โอเคไหม <sighs> เพราะอะไร1 นาทีครึ่งโอเค ซ้ายมาไม่ได้กินหรอก รู้ ซ้ายมา
Say cheese!
มันอันนี้นั่งหงุดหงิดเหมือนกันนะ เอ้ย เกือบ ตัวอะไรมาเมื่อกี้ เอ๊ะไม่เห็น What ไม่มาได้ไง อุ้ยเกือบไหมอะคุณ สรุปตัวอะไรไม่โผล่เว้ย ซ้าย ตาย
I could hear you.
โอเคกดโหมดรอบนี้ขอของจริง เงียบ ต้องเงียบแล้วอะ
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
โอ้ไม่ไหวแล้วขอ ลนไงเมื่อกี้เสียงมันเบา อย่าทำเสียงเบามากดิเฮ้ยไม่ได้ยิน
I'm ready for my close-up.
โอ้โหตกใจพวกนี้
Everyone underestimates me.
ไวมาก แล้วประเด็นคือใช้ฮีเตอร์ไม่ได้เลยไงผมลืม เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ โอ้ มันยากจริงว่ะทุกคน มันสามัคคีกันมากเลยพวกเนี้ย เกือบไปนะเมื่อกี้2 นาที สองตีสองก็นี่ นาทีครึ่ง ตอนนี้เบบี้มา แป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่ง ขอตั้งสมาธิแป๊บหนึ่ง โอเคมา สมาธิออกมา โอเค ขอตั้งสมาธิ ปะ
Say cheese!
เนี่ย มันชอบมาพร้อมกันไง โอเค ตีหนึ่งอีกแล้วโอ้โห ขอจับว่าคุณลุนช่อง กำลังจะกดปิดแล้ว <sighs> ปัจจุบันหัวลุกเป็นไฟแล้ว เดคอยมันดีดได้มันจะดีดให้ เอ้ย เกือบ45 วิ โอเค ตีสอง 1 นาทีครึ่ง ตัวอะไรมา ใครไม่มาผมซื้อเดคอยก่อนนะ ดีไม่ได้ด้วยเวรกรรม แล้วมาพร้อมกันคืออะไร สมาธิขั้นสุดละเอาจริงๆโอ้ไม่ไหวอะทุกคน ขอสมาธิแป๊บหนึ่งนะฮะ
Say cheese!
โดนละ เสียงมันเบามาก เสียงเกมผมเปิดสุดไหมเนี่ย เสียงเกม แป๊บหนึ่งนะ ก็เปิดสุดแล้วนะ อ๋อใส่หูฟังไม่ครอบหู ชีวิต <laughs> เป็นพาที่นานที่สุดแล้วมั้งเนี่ย แกไม่มีสิทธิ์
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
จ้ะ ตาม สบายเขาเลย
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
ตามประสงค์ท่านเลยฮะ ลืมจนได้ โอเครู้แล้วได้คอยไว้ดีใคร มา การจะเก็บตัวแรกปุ๊บก็ต้องเก็บเดคอยไปดีตัวต่อไป
Say cheese!
เกือบ
Show times are on the hour. Not a moment before and not a moment
โอ้ไม่ไหวแล้วทุกคน มันจะโดน ให้เดานะ
Smile.
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้โล่งนึกว่าโดน แต่อันนี้เกือบโดน ดีไปรำคาญ ดีไปแล้วหนึ่งละ เอา อ๋อไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ไม่เป็นไรด้านนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฉายคุณ ได้ยิน
I'm ready for my close-up.
โอเคได้ละ เกือบ
Don't get distracted.
บ่อยเกินไปละ โอ้ โอเคทุกคน โอเค พอ พัก ปวดเจ็บจมูก เอาตัวอะไรเพิ่มมา โอ้เราไม่ได้บอกด้วย เอออ๋อไม่นี่ไง บอลลูนบอย เออ โอเคผมเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็ลาไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะไม่ไหวแล้ว โอเคผมมาเจอคลิปหน้าครับผมบายครับ